สำหรับน้องๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆได้เลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live เช่นเคยกับพี่ไบค์คนเดิมนะครับ วันนี้นะครับดีใจมากๆอีกอันหนึ่งนะครับก็คือน้องๆนะครับที่เคยอยากได้หัวรถไฟรางรถไฟส่วนประกอบรถไฟที่เคยออกมาเมื่อประมาณปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม แล้วหาซื้อไม่ได้แล้วก็มีราคาแพงมาก ตอนนี้นะครับทาง Hasbro เนี่ยเขาได้ทำหัวรถไฟอันใหม่ออกมาแล้วนี่ น่ารักมากๆบอกมาเลยว่าน่ารักมากๆมากับตัว Twilight ด้วยนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์มากกว่า สิบ ชิ้นนะครับนี่อันนี้เป็นภาพด้านหลัง อดใจรอไม่ไหวแล้วแกะเลยดีกว่า มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีส่วนที่ประกอบเป็นรถไฟสามชิ้นนะครับแบบนี้แล้วก็มีอันนี้เป็นแว่นเป็นแว่น แว่นนะครับมีกล้องถ่ายรูปนะครับมีกระเป๋า มีแก้วน้ำ มีหมวกนะครับมีกิฟต์สองสีนะครับแล้วก็มีแก้วน้ำอีกอันนึงแล้วก็อันนี้เป็นแผนที่กับ ticket รถไฟนะครับหรือตั๋วรถไฟนั่นเอง กระเป๋าใบนี้ที่น้องๆหากันอยู่นะครับจริงๆมันจะออกมาในเซตของ Brushable Traveling เมื่อประมาณปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด แล้วหายไปเลยหาไม่ได้แล้วนะครับอันนี้เขารีกลับมานะครับซึ่งถ้าเกิดน้องๆมีตัวสไปซ์หรือว่ามีเป็นเพชรหรือสัตว์เลี้ยงนะครับจะมีรูอยู่ข้างใต้นะครับสามารถนำมาใส่ไว้บนนี้ได้นะครับกระเป๋าเปิดได้ด้วยแน่น่ารักมากนะครับ กระเป๋าใส่ยังไงใส่อย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ลากไปได้เลยเวทเวทเวทอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเล่นตัว Twilight นะครับเรามาประกอบหัวรถไฟกันก่อนเลยดีกว่า นะครับ นี่นี่ประกอบฝั่งนี้ อ๋อแค่ติดไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็อันนี้ ใส่อันนี้ ก็ถ้าเกิดมี รถไฟอันเก่านะครับสามารถนำมา นำมาเชื่อมกันได้นะครับ นี่ อ่ะ เรามาแต่งตัว Twilight กันดีกว่าว่า จะให้ Twilight ใส่อะไรบ้างใส่หมวกเนาะ ใส่หมวกอ่ะเผื่อหิวน้ำ แล้วก็เผื่อแบบว่าไปถ่ายรูป นี่แล้วก็ แต่งสวยด้วยกิฟต์ ติดแบบนี้ ถือกระเป๋าด้วยไหมไม่ต้องหรอกกระเป๋าไว้ไว้ในรถเนาะเดี๋ยวหาย เอาไว้ในรถ ใส่แว่นด้วย น้องๆหลายคนจะรู้ว่าพี่จะมีความเยอะเล็กๆ <laughs> ก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับอ่ะเผื่อหิวน้ำอีกอ่ะมีน้ำสองรสเลยเผื่อเบื่อ กิ๊บอีกอันหนึ่งไว้ก่อนนะครับกระเป๋าไว้ในนี้ แล้วก็พวกแผนที่นะครับ เอา ticket อ่ะใส่ไว้ในนี้ก็ได้ก็ถ้าเกิดว่าน้องๆมีหลายตัวก็เอามาเล่นกันได้นะครับแผนที่นี้แล้วก็ใส่ Twilight ไป ข้างหลังนะครับ ได้ไหม อ๋อ แก้วน้ำหล่นไว้ด้านหลังเลย
นี่นะครับ อันนี้จะไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ ก็คือเราสามารถเล่นล่างอย่างนี้ได้เลยนะครับอุ้ยดูดูที่ล้อล้อของรถไฟเห็นไหม นี่เขาจะหมุนหมุนตามอย่างนี้ได้ด้วย เก๋มากเลยเห็นไหม นี่ อันนี้เหมาะกับแบบว่าถ้าเรามีแบบว่า อ่าโพนี่หลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็สามารถเล่นด้วยกันได้ สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจนะครับตัว Friendship Express Train นะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PONYTHSHOP นะครับยังไงอย่าลืมสมัครเป็นสมาชิก Official Line โดยการกด @ponythshop อย่าลืมเติม at sign ด้วยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆนะครับที่อยากพูดคุยกับพี่ไบค์สดๆนะครับเจอกันทุกวันเสาร์นะครับหกโมงเย็นที่เพจรีวิวของเล่นนะครับยังไงวันนี้พี่ไบค์ไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้ด้วยแล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย